สวัสดีจ้ะอีฮอลอทุกคนนะจ๊ะ เจอกันอีกแล้วนะกับคอนเทนต์เสื้อบอลแบบนี้ใน Kit ดูซิจ๊ะนั่นเองนะก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ติดตามเจ๊ดำไว้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ฝากแพลตฟอร์มใหม่ของเราด้วย Instagram นะที่เจ๊ดำ underscore official นั่นเองนะจ๊ะ เรื่องราวของเสื้อบอลนะมารีวิว มาพูดคุยเมาส์มอยกันนะจ๊ะ ทั้งอดีตปัจจุบันนั่นเองนะก็นำมาฝากกันเยอะแยะมากมายเลย วันนี้มาถึงเรื่องราวของฟุตบอลไทยกันบ้างพวกแกเป็นเสื้อทีมไทยลีกฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองที่กำลังโอ้โหกำลังแบบจัดหนักจัดเต็มกันอยู่ตอนนี้สนุกสนานมากนะแล้วเราได้นายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่แล้วเป็นมาดามแป้งคุณนวลพรรณ ล่ำซำนั่นเองนะจ๊ะก็หวังว่าฟุตบอลไทยของเราจะยกระดับก้าวไปข้างหน้าแล้วก็ไม่ติดอยู่กับหล่มเดิมๆมุ่งหน้าต่อไปพุ่งกระฉูดปิดปิดแล้วก็ไปสู่สิ่งที่เราต้องการกันนั่นเองสำหรับแฟนฟุตบอลชาวไทยนะจ๊ะทีนี้มาดูเรื่องราวของเสื้อฟุตบอลไทยวันนี้นำมาฝากกันสี่สโมสรสี่ทีมกันไปเลยนะจ๊ะว่าจะมีใครบ้างนะจ๊ะไปดูกันเลยตัวแรกนะนี่เลยก็ต้องเขาแหละนะเป็นเต้ยเป็นเจ้าพ่อเป็นตัวเต็งในทุกฤดูกาลที่ลงทำการแข่งขันสำหรับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะจ๊ะก็เป็นเสื้อสีเดิมสีหลักของเขาเลยชุดเหย้าของเขาคือสีกรมท่าหรือถ้าใครจะบอกเป็นสีน้ำเงินเข้มก็ไม่ผิดนั่นเองนะตัวนี้ก็เป็นเสื้อสไตล์ที่บุรีรัมย์เนี่ยผลิตออกมาหลายต่อหลายปีช่วงหลังเป็นแบบนี้หมดก็คือเสื้อคอปกเป็นเหมือนโปโลใส่แล้วมันก็ดูสุภาพด้วยแล้วในบุรีรัมย์เนี่ยเจ๊ดำเคยไปเนี่ยนะ ใส่เสื้อทีมบอลบุรีรัมย์เนี่ยถือว่าแต่งกายสุภาพ ติดต่อราชการจะไปโรงพยาบาลไปเขตไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะใส่เสื้อตัวนี้ไปเลยนะถือว่าแต่งตัวสุภาพให้เกียรติสถานที่ถูกกาลเทศะนั่นเองนะจ๊ะก็เป็นผลิตภัณฑ์ของบุรีรัมย์เขาเองนะผลิตเองราคามันก็จะอยู่ประมาณเจ็ดร้อยบาทบวกลบก่อนหน้านี้เคยซื้อเมื่อหลายปีก่อนก็ห้าร้อยเก้าสิบ หกร้อยสี่สิบ หกร้อยเก้าสิบ เจ็ดร้อยสี่สิบก็ว่ากันไปก็ถือว่าราคาจับต้องได้นั่นเองนะอ่ะทีนี้มาดูรายละเอียดกันหน่อยก็แล้วกันนะนี่ผู้สนับสนุนอย่างยามาฮ่านี่เป็นเฟล็กนะบุรีรัมย์แล้วก็มีดาวก็เป็นเฟล็กแล้วก็นี่เครื่องดื่มตาช้างก็เป็นเฟล็กเฟล็กทั้งหมดเลยสามจุด สีที่เห็นตรงนี้หลายคนเอ๊ะเจ๊สีขาวหรือเปล่าไม่ใช่นะเป็นสีชมพูอ่อน นี่ตามนี้และเสื้อก็เป็นคอปกกุ้นขอบด้วยสีชมพูแบบนี้นะส่วนตรงแขนนี่ก็มีสปอนเซอร์อีกเป็น True แล้วก็มี Dunlopillo นี่เป็นเครื่องนอนนี่ก็เฟล็กสีชมพูอ่อนเหมือนกันส่วนด้านนี้ก็มีเหมือนกันนี่ เมืองไทยประกันชีวิตกับ ซี พี นะจ๊ะทีนี้ในลายเสื้อเนี่ยมันจะเป็น detail ในแต่ละปีไม่เหมือนกัน pattern เดียวกันก็จริงแต่ปีนี้เนี่ยบุรีรัมย์เขาใส่ลายเข้าไปก็เป็นลายนี่ท่าคุ้นๆไหม อ่าลุงเนไงท่านประธานสโมสรคุณเนวินชิดชอบชอบทำท่านี้นี่แล้วก็อย่างนี้ นี่นี่อย่างนี้นี่ให้แฟนๆซอกกราวทุกท่านเนี่ยก็เอารูป I love you เนี่ยใส่ไปเคียงคู่กับรูปปราสาทสายฟ้าก็คือมีรูปสายฟ้าฟาดอยู่ในลายเสื้อเลยสวยงามมากนะตัวนี้พอดูลายเสื้อแล้วสวยเลยแล้วก็ด้านข้างนี่อย่างที่ลุงเนวินก็บอกว่า เขาเป็นคนรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็จะใส่ธงชาติไทยเอาไว้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะและที่เจ๊ดำชอบนะข้างตัวเห็นไหม นี่เป็นแบบนี่ ไม่ได้แบบเย็บติดเพราะนั้นเย็บติดบางทีแน่นพุงใช่ไหมบางคนพุงใหญ่เนี่ยพอมีตรงนี้ปั๊บมันก็ผ่อนคลายได้มาหน่อยหนึ่งอ่านี่คือด้านหน้านะแล้วก็มีกระดุมหนึ่งเม็ดซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดเดียวที่เจ๊ดำจะติเสื้อบุรีรัมย์ในรุ่นนี้เลยปกติก่อนหน้านี้เป็นคออย่างนี้ก็จริงแต่มีกระดุมสองเม็ดมีตรงนี้หนึ่งเม็ดและมีตรงนี้หนึ่งเม็ดเพราะนั้นเวลาสมมุติถ้าเราปลดกระดุมคอไม่อยากให้มันติดคอมากเกินไป เราก็จะมีเม็ดนี้อยู่มันก็จะดูแบบโอเคประมาณนี้แต่เนี้ยเหลือเม็ดเดียวไปเลยทีนี้แหวกเลยนี่ ออกเซ็กซี่ซะงั้นเออนี่นะอันนี้เป็นเรื่องเดียวที่เจ๊ดำจะติเลยชอบแบบมีสองเม็ดมากกว่าเผื่อติดสักเม็ดหนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะและด้านในก็เป็นโลโก้ปราสาทสายฟ้าแล้วก็ไซส์บอกตรงนี้นะจ๊ะอ่ะทีนี้นี่คือด้านหน้านะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน อ่ะทีนี้คือด้านหลังของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชุดเหย้านะจ๊ะนี่มีดาวบานเลยเนี่ย แปดดวงนี่คือแชมป์ไทยลีกนะแปดสมัยก็อยู่ตรงนี้นะจ๊ะแล้วก็มีนี่ตัวนี้เป็นรอยเย็บตรงนี้หน่อยนึงก็ถือว่าโอเคอะเป็นเย็บเพื่อที่ว่าจะได้แยกเวลาติดชื่อติดเบอร์ของผู้เล่นมันจะได้ชัดเจนเป็นสัดส่วนนั่นเองนะแล้วก็ด้านล่างก็มีโคคาโคล่าเป็นสปอนเซอร์อีกเพิ่มเติมแล้วตรงนี้สำคัญนี่รีไซเคิลนะจ๊ะจากขวดน้ำสิบสี่ขวดนะก็อย่างที่เจ๊ดำบอกว่าเดี๋ยวนี้เสื้อฟุตบอลเนี่ยเป็นโพลีเอสเตอร์แต่ว่าเขาจะใช้พลาสติกที่เป็นรีไซเคิลเอาไปทำกระบวนการออกมาแล้วก็ออกมาเป็นเส้นด้ายเพื่อมาทอเป็นเสื้อนั่นเองตัวนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล ก็จะเป็นสิบสี่ขวดไซส์ L ไซส์ M ไซส์ S ก็ใช้จำนวนขวดลดหลั่นกันไปทุกปีเนี่ยตั้งแต่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็น pattern นี้หมดเลยคอปก แต่ว่ามันก็เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะแล้วก็สวยงามเจ๊ดำก็ชอบนะเสื้อบุรีรัมย์ใส่สบายด้วยที่สำคัญและราคาจับต้องได้อ่ะนี่คือปราสาทสายฟ้า อ้าวตัวแรกผ่านไปมาถึงตัวที่สองนะจ๊ะ พี ที ประจวบต่อพิฆาตนั่นเองนะก็เป็นหนึ่งทีมดังที่แฟนๆนี่โอ้โหไปที่สนามเหย้าที่สามอ่าวสเตเดียมนี้คนแน่นตลอดแล้วก็เป็นหนึ่งทีมที่ส่งเสื้อตัวนี้มาให้เจ๊ดำด้วยก็ขอบคุณ พี ที ประจวบด้วยแล้วกันนะเป็นผลิตภัณฑ์จากโวลนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ในตัวเสื้อเนี่ยส่วนใหญ่จะลงเนื้อผ้าหมดเลยเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ทนแล้วก็ไม่สึกหรอไม่พังง่ายนะจ๊ะนี่ตัวนี้ พี ที ประจวบโลโก้เป็นต่อพิฆาตเนี่ยเป็นปักเต็มที่ก็สีซีดเนี่ยสองตัวนี้เป็นปัก นะส่วนขึ้นหนึ่งตาช้างนี่ลงเนื้อผ้านะ พี ที ปั๊มน้ำมันนี่ก็ลงเนื้อผ้านี่ทูเกียร์เพื่อนเฉลิมชัยลงเนื้อผ้าหมดเลยด้านนี้ นี่ตรงแขนนี่ กาแฟพันไทยแล้วก็ผ้าเบรกเบนดิกซ์นี่ก็ลงเนื้อผ้าหมดเลยนะจ๊ะส่วนฝั่งนี้ นี่ เหมือนกันนี่ เอส เอส ไอ นี่ก็ลงเนื้อผ้านะโดยสีสันเนี่ยเจ๊ดำชอบมากเป็นชุดสีที่อยู่ด้วยกันแล้วมันดูโดดเด่นก็คือส้มกับดำนั่นเองแล้วดูเห็นไหมฝั่งนี้ส้มฝั่งนี้ดำเห็นไหมแต่พอขึ้นมาตรงที่บ่าจนมาถึงปลายแขน สลับสีกันเป็นดำกับส้มอ่าแล้วก็กุ้นแขนนี่เท่มากส้มปั๊บแขนฝั่งนี้เป็นสีดำแต่พอฝั่งนี้ดำแขนฝั่งนี้เป็นสีส้มเนี่ยโดดเด่นมากเจ๊ดำชอบมากนะแล้วด้านข้างลำตัวเนี่ยก็จะเป็น ผ้าคนละแบบกับด้านหน้ากับด้านหลังเป็นตะข่ายระบายอากาศนี่แล้วก็มีลวดลายเป็นเหมือนสายฟ้าฟาดประมาณนี้ในเนื้อผ้านะก็สวยงามมากและนี่ก็เป็น Free Surface ก็เป็นเทคโนโลยีของ โวลเขาเออนี่ตามนี้ส่วนด้านในนี่นะก็บอกไซส์บอกอะไรเรียบร้อยนี่มีเว็บไซต์ โวล บี เค เค ดอท คอม ด้วยก็ ไปติดตามมันได้สำหรับแบรนด์นี้นะจ๊ะแล้วก็มีเนี่ย Inside Pure Energy Inside ก็คือเป็น motto ของอ่าเสื้อเขากับของ พี ที ประจวบที่เขาทำงานร่วมกันนั่นเองนะนี่คือด้านหน้านะก็ถือว่าโดดเด่นมากแล้ว ที่ดำชอบอย่างที่บอกไป มันสดใสอะแล้วมันแบบเนี่ยมันมีไม่กี่สีในตัวส้มดำขาวนี่ถือว่าอยู่เลยนะนี่คือด้านหน้าของ พี ที ประจวบนั่นเองนะจ๊ะแล้วเสื้อเป็นคอวีแบบนี้โอเคเจ๊ดำชอบนะ pattern นี่ถือว่าเหมือนเสื้อต่างประเทศเลยใช้คำนี้นะเหมือนเสื้อเมืองนอกเลยนะอ่ะนี่คือด้านหน้าไปดูด้านหลังกันจ้ะสปอนเซอร์ทั้งหมดเนี่ยนะโคโรโฮเทลเนี่ยแพปลาเจ๊ทองสุกอะไรพวกนี้ก็ลงในเนื้อผ้าหมดเลยเช่นเดียวกับด้านล่างนี่ก็ไล่มาหมดเลยนี่นะแมกนีตรอนออโต้แบ็กอะไรก็ว่ากันไปแล้วตรงนี้ก็จะเว้นไว้ติดชื่อกับติดเบอร์ของผู้เล่นนั่นเองนะจ๊ะก็ถือว่าโอเคนะ สวยสวยงามแล้วก็ด้านหลังไม่แบ่งครึ่งแล้วเห็นไหมนี่คือ pattern เสื้อที่เจ๊ดำว่าเขาใส่ใจอะสีส้มแล้วก็ติดชื่อติดเบอร์มันก็สวยดีนี่แล้วชายเสื้อก็เป็นแบบโค้งแบบนี้ด้วยเออเห็นไหมเก๋ไก๋เก๋ไก๋นี่คือ พี ที ประจวบก็ต้องขอบคุณด้วยนะส่งเสื้อมาให้เจ๊ดำทั้งเหย้าทั้งเยือนเลยสำหรับ พี ที ประจวบต่อพิฆาตนั่นเองนะจ๊ะก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าเชียร์ปัจจุบัน ถ้าคลิปนี้ on ไป หวังว่าจะเป็นโค้ชคนเดิมนั่นคือพี่เตี้ยสะสมพบประเสริฐยังทำงานอยู่นะแล้วก็ลุ้นหนีตายไปด้วยกันสำหรับ พี ที ประจวบ อ่ะมาต่อที่อีกหนึ่งทีมนะจ๊ะขวัญใจเจ๊ดำเป็นโค้ชอยู่นั่นคือพี่แบนทศตวรรณศรีปานสุภาพบุรุษลูกหนังแห่งทีมชาติไทยคุมทีมนี้อยู่ True Bangkok United นั่นเองนะก็เป็นเสื้อที่เป็นเสื้อเหย้านะที่ใช้เตะในไทยลีกนั่นแหละนะจ๊ะก็ถือว่าโดดเด่นมากนะกับลวดลายและสีสันผลิตภัณฑ์ของอารินั่นเองนะอ่ะมาดู detail ในเสื้อกันนะเสื้อตัวนี้ก็เป็นอ่าเสื้อเขามีหลายเกรดเขามีเกรดผู้เล่นและเกรดแฟนบอลตัวนี้เป็นเกรดแฟนบอลนะจ๊ะก็เป็นคอกลมเป็นยางยืดนะ แขนก็เป็นนี่เป็นผ้าเดียวกับตัวเสื้อสีสันสวยงามนะสีดำเทาแล้วก็สีแดงตัดกันเป็นเส้นอย่างนี้เป็นลวดลายที่โดดเด่นและอีกหนึ่งจุดที่ดำชื่นชอบคือ เขาใช้เนี่ยปักของอารีเนี่ยคือรายละเอียด detail ดีมาก เช่นเดียวกับโลโก้สโมสรเนี่ย มันเหมือนเป็นเป็นปักนะแต่เขามาอัดด้วยกรรมวิธีการความร้อนอ่ะเออให้มันลงไปเพราะนั้นมันก็ในตัวเสื้อเนี่ยมันก็จะไม่มีด้ายเย็บด้านในเออมันก็จะเป็นแบบอัดลงมาอย่างนี้แต่เรื่องความทนทานก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแล้วตรงนี้ก็เป็น flex นะ True ครับ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็เป็น flex นี่แล้วก็มียูโรคัสตาร์ดเค้กด้านนี้ก็เป็นนี่ผลิตภัณฑ์ของอาริ นี่นะจ๊ะส่วนด้านข้างนี่ ก็จะเป็นผ้าคนละแบบกับหน้ากับหลังแบบนี้นี่นี่คือด้านหน้าของ True Bangkok ส่วนด้านในนี่ก็มีนี่ เทคโนโลยี Dry Dye แล้วก็ Made in Thailand นะจ๊ะอาริเกียก็เป็นผลิตภัณฑ์ของอาริเขาป้ายราคานี่บอกอยู่แปดร้อยเก้าสิบบาทนี่ แปดร้อยเก้าสิบบาทตรง True Bangkok เป็นเกรดแฟนบอลนะ สวยงามมากนี่ตรงแขนนี่ก็มีสปอนเซอร์เป็น flex นะนี่ Direct Asia นะ ถือว่าสวยนะจะได้มองว่าสวยเลยแต่ว่า ในส่วนตัวนะอยากให้มีสีแดงมากกว่านี้สักหน่อยเพราะว่าพอมันเป็นดำเยอะเนี่ยเวลาลงไปในสนามแล้วมันบางทีความโดดเด่นมันหายไปส่วนตัวนะจะว่าถ้าไอ้พื้นดำตรงนี้เป็นแดงและไอ้ลายแดงเป็นดำเนี่ยจะโดดเด่นกว่านี้อ่านี่คือด้านหน้านะของ True Bangkok United นะจ๊ะ มาต่อที่ด้านหลังนะของ บี ยู เอฟ ซี เห็นไหมพูดถึง บี ยู เอฟ ซี ก็มีตัวนี้เลยตัวนี้เก๋มากตัวนี้เป็นยาง เป็นยางแล้วก็ช็อตความร้อนลงไปติดกับเสื้อ บี ยู เอฟ ซี ก็ True Bangkok United Football Club นั่นเองนะจ๊ะด้านหลังก็ลายเหมือนด้านหน้าแล้วก็มีนี่ไดกินตัวนี้ก็เป็น flex เช่นเดียวกันนะซึ่ง แม่ส่วนตัวแล้ว หลังๆเนี่ยนวัตกรรมเสื้อเวลามันลงลายผ้าปั๊บมันอาจจะไม่คมไม่ชัดมากนะถ้าเกิดการ printing หรือ digital printing มันไม่ดีแต่ถ้าทำดีๆมันสวยนะแล้วมันก็จะทนแต่พอเป็น flex เนี่ยมันสวยเห็นไหมมันคมชัด แต่มันไม่ทนเวลาซักเนี่ยบางทีซักคนไม่รู้ซักเครื่องซักมือแรงเกินไปแช่ไว้นานเกินไปพวกนี้โอกาสหลุดร่อนมันมีสูงนะนี่ก็ต้องเตือนด้วยสำหรับคนที่จะซักเสื้อบอลเนี่ยซักมือเท่านั้นหรือว่ากลับด้านซักขยำขยำเบาๆก็พอไม่ต้องไปซักอะไรมากสำหรับเสื้อบอลมันก็คงไม่น่าจะเลอะเหมือนเวลาผู้นักเตะมันไปเล่นกันอะไรเงี้ยนะนะนี่คือด้านหลังก็เหมือนด้านหน้า ก็อย่างที่บอกไปอยากให้สีดำเนี่ยเป็นสีแดงและพวกสีแดงเนี่ยเป็นสีดำมันจะโดดเด่นกว่านี้สำหรับ True Bangkok United ด้านหลังนะจ๊ะนี่ก็คือ True Bangkok United ในชุดฤดูกาลนี้นะจ๊ะก็ยังเบียดลุ้นแย่งแชมป์ไปกับพวกบุรีรัมย์พวกอะไรพวกนี้อยู่ก็มีช่วงหลุดเสมอเยอะไปเหมือนกันสำหรับทีมของพี่แบนนะอ่ะก็เอาใจช่วยลุ้นกันต่อไปสำหรับแฟนๆของแข้งเทพนะจ๊ะ อ่ะเรามาปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งทีมแต่ตัวนี้เป็นชุดเยือนนั่นเองนะจ๊ะของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนั่นเองนะก็เป็นทีมกระต่ายแก้วที่โอ้โหทุนก็หนาสปอนเซอร์ก็เยอะแฟนบอลก็แยะนักฟุตบอลก็ระดับทีมชาติอยู่ในสังกัดเพียบไปหมดเลยนะจ๊ะชุดนี้เจ๊ดำ ชอบมากบอกตัวนี้แล้วเพราะนี่เป็นสีโปรดอยู่แล้วสีชมพูเออแต่จะแจ๊ดไปสักนิดนึงชอบชมพูอ่อนกว่านี้แต่นี่สวยนะเป็นคู่สีที่ไปด้วยกันได้ดีชมพูกับแดงนั่นเองนะจ๊ะก็เป็นผลิตภัณฑ์จากไนกี้คอเป็นคอกลมและ pattern นี้นะเป็น pattern เดียวกับพวกฟุตบอลยุโรปก็เลยเนี่ยถ้าใครเห็นเชลซีเห็นลิเวอร์พูลเนี่ยก็ใส่ pattern เนี้ยคอเป็นแบบนี้นะแล้วก็มีอ่านี่เย็บไล่ลงมาจาก คอลงมาถึงจุกกระแลแบบนี้นะจ๊ะอ้าวดูตรงนี้เป็นปักนะของไนกี้นะส่วนโลโก้เนี่ย บี จี ปทุมเป็น อัดด้วยความร้อนแต่เป็น texture ขึ้นมานะสวยนะตัวนี้สวยมากนะแล้วก็ลีโอตัวนี้เป็น flex นะจ๊ะก็ flex นี่ก็เจ๊ดำก็ฝากแฟนๆระมัดระวังนะเรื่อง flex นะเวลาซักนี่ปลิวหายง่ายๆเลยนะแล้วก็นี่ยูโรเค้กนะจ๊ะนี่คือด้านหน้านะแล้วก็มี บี จี แล้วก็โกหมึกตรงนี้นะนี่คือก็ลายผ้าไม่มีอะไรเลยนะนี่เป็นเกรดแฟนบอลนะก็คือจะเป็นลายเรียบๆแบบนี้เป็นผ้าทอธรรมดาส่วนตัวนี้เป็นคอยางยืดนี่ตัวนี้เป็นยางยืดนี่นะอ่ะทีนี้มาดูที่แขนนะแขนก็เป็นแขนปล่อยไม่ได้มียางยืดอะไรเป็นแขนปล่อยธรรมดาสองฝั่งนี่ แต่ข้างนี้ก็จะมีสปอนเซอร์เพิ่มหน่อยตรงนี้เมืองไทยประกันภัยแล้วก็ Mitsubishi Electric นะจ๊ะส่วนราคาเนี่ยนะตัวนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะสำหรับเกรดแฟนบอลนะของ บี จี นี่คือด้านหน้านะสวยนะลงตัวจะทำว่ามันดูวางถูกที่ถูกทางไปหมดเลยอะถือว่าโอเคจะมีที่แบบแปลกออกมาก็คือตัวนี้อยู่ตรงนี้เออจริงมันควรจะมีอีกข้างไหมเพื่อ balance หรืออะไรก็แล้วแต่คนมองเนาะส่วนแขนก็มีฝั่งเดียวฝั่งนี้ก็ไว้ติด arm ไทยลีกเลยก็ว่าไปเนาะ มาดูต่อกันที่ด้านหลังของ บี จี กันแล้วกันนะจ๊ะอันเนี้ยถือว่าแปลกและแตกต่างจากด้านหน้าชัดเจนนะโอเคตัวนี้ Steel Beltron เป็น flex นะแต่แกดูเห็นไหมนี่เป็นยางยืดผ้าชิ้นนี้นี่เป็นตะข่ายเพื่ออะไรเวลาแฟนบอลใส่ไปเชียร์หรือแล้วแต่มันระบายอากาศระบายเหงื่อได้ดีเนี่ยผ้าตะข่ายผ้ารูเนี่ยก็ดูดิยืดหยุ่นดีมากแล้วเนี่ยเป็นตะข่ายแบบเนี้ยมันก็จะไม่อมเหงื่อระบายความร้อนได้ดีด้านล่างก็เป็นผ้าเหมือนด้านหน้าแล้วก็มียันมาตรงนี้เป็นสปอนเซอร์อยู่ด้านหลังนะจ๊ะก็ถือว่าโอเคละมีความแตกต่างตรงนี้ที่เป็นจุดขายและเป็นจุดเด่นที่เหลือเหมือนกันหมดนะผ้าสไตล์เดียวกันหมดเลยนี่มีตรงนี้เป็นตะข่ายจะเป็นยางยืดหน้ากับหลังเหมือนกันก็ถือว่าโอเคละนี่ไว้ติดชื่อติดเบอร์ของผู้เล่นก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ฟอร์มไม่ค่อยดีนักนะช่วงต้นซีซั่นเนี่ยได้โค้ชธงพี่ชายเจ๊ธงชัยสุโกกีไปทำแล้วก็โอเคละก็ขยับปรับเปลี่ยนเอาโค้ชมาโคโตะเทกุระโมริหรือว่าเทกุเข้ามาทำในเลกสองก็ขยับพี่ธงไปเป็น ฝ่าย scout ฝ่ายวิเคราะห์อะไรก็ว่าไปนี่คือเสื้อของ บี จี ในชุดเยือนนั่นเองนะจ๊ะในฤดูกาลนี้นะซึ่งถ้าถามเจ๊ดำนะก็เป็นหนึ่งทีมที่ทุนหนาและเชื่อว่าจะช่วยกันยกระดับพัฒนาวงการฟุตบอลไทยไปได้อีกก้าวหนึ่งเพราะว่าผลิตภัณฑ์อย่างไนกี้อ่ะแต่แกดูราคาดิ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองเพราะนั้นนี่ก็ถือว่าราคาจับต้องได้อีกหนึ่งทีมนะสำหรับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องราวของเสื้อฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาลนี้นำมาฝากกัน สี่ ตัวไปเลยนะจ๊ะ รักกันชอบกันก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางเจ๊ดำแล้วทุกคอนเทนต์เลยก็แล้วกัน ส่วนคอนเทนต์นี้คิดดูสิจ๊ะ เป็นเรื่องราวของเสื้อบอลล้วนๆ หวังว่าจะช่วยกันดูช่วยกันแชร์ อีนี่จะได้มีกำลังใจไปซื้อเสื้อไปหาเสื้อมาทำให้ได้ดูกันนะ ฝากด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกแพลตฟอร์มหน้าๆของเจ๊ดำตรงนี้ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะจ๊ะ ไปเว้ย